บางแสน-สามมุก ชั่วฟ้าดินสลาย ตอนที่สิบเก้า ความเดิมตอนที่แล้ว แสนพยายามงมหาหอยมุก ท่ามกลางคลื่นลมและพายุฝน แต่ไม่พบอะไร แถมยังจับไข้ในเวลาค่ำคืน วันรุ่งขึ้น แสนยังมางมหาหอยมุกต่อ แต่พอดำลงไปเก็บหอย มีเรือประมงลำอื่นมาเห็นเรือของแสนลอยอยู่ โดยไม่มีใคร จึงคิดว่าแสนอาจจะตายไปแล้ว และนำเรือของแสนไป แสนโผล่ขึ้นมา ตกใจเมื่อเรือหาย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญผู้ฟังทุกท่าน ติดตามตำนานรักอันน่าประทับใจ บางแสน-สามมุก ชั่วฟ้าดินสลาย ได้ณบัดนี้
เจ้าสัว เจ้าสัวอยู่ไหม
นั่นใครมาหาเตี่ยนะปู
รู้สึกจะเป็นเฮียคิมจ้ะคุณหนู ดูหน้าตาตื่นเชียว นั่น เจ้าสัวออกไปหน้าบ้านแล้วจ้ะ
มีอะไรหรือว่าอาเข้มถึงได้มาหาอ้วแต่เช้าเนี่ย
อ้วมีข่าวใหม่เลย อาแสง อาแสง
อาแสงทำไมวะ
อาแสง อาแสงซีเลียวซีเลียวที่เจ้าสัว
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
หรือเอาข่าวที่ไหนมาซีซัวตาหรือเปล่าอาเข้ม
พวกประมงมังลือกลางว่า อาแสงอีตกทะเลตายแล้วยังเอาเรือของอาแสงมาไว้ที่ท่า ถ้าอีไม่ซี่แงแก่แล้วใครจะเอายอมให้เอาเรือมาง่ายๆล่ะ
พี่แสน
โธ่คุณหนู วิ่งร้องไห้หนีนางปูเข้าห้องไปแล้ว น่าสงสารคุณหนูจริงๆ
ในที่สุดก็เป็นไปอย่างที่ฉันต้องการจนได้ เพราะความหัวใสของเฮียแท้ๆ
แต่เฮียไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลยนะแม่เดือง มังเหมือนเฮียเป็นต้นเหตุให้อาแสงมึงตายอ่ะ
จะมาโทษเฮียได้ยังไงกัน ไอ้แสนมันลนหาที่เองต่างหากล่ะ
เฮียก็สงสารลูกด้วยนะ สามมุกอีกคงเสียใจแย่
แต่พอมีผัวเมื่อไหร่ก็ลืมไปเองนั่นแหละเชื่อฉันสิ นางแป้น นางแป้นมานี่
ในแม่เรียกแป้นเหรอจ๊ะ
ไม่เรียกแกแล้วจะเรียกใครล่ะ ฉันมีธุระจะใช้แกให้รีบไปที่บ้านกำนันบ่ายไปหาพ่อลายของฉัน
งั้นแป้นไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะ
เดี๋ยวสิยะ แกรู้แล้วหรือยังไงว่าจะให้แกไปทำไม
<laughs> ยังไม่รู้จ้ะนี่แม่
แล้วจะรีบแถไปไหน เอาละทีนี้พอเจอพ่อลายแกก็บอกเขาเรื่องของไอ้แสนที่มันตายกลายเป็นผีเฝ้าทะเลไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยสมใจไอ้ลายนักดีใจจนอยากจะชักแงกๆเลยว่ะ
พี่ลายเป็นอะไรน่ะหรือเป็นลมบ้าหมู ใครช่วยเอาอะไรมายัดปากหน่อย เดี๋ยวพี่ลายกัดลิ้นตัวเอง